คลิปนี้นะครับพาดูทีมงานต่อเพิ่มทรัพย์ขึ้นบ่อครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ อันนี้ล็อกที่สองแล้วนะครับ โอ้ดินออกเยอะครับ มันขึ้นใกล้ไง เนี่ย ตักปุ๊บขึ้นปั๊บนะครับ ฝั่งนู้นมันนุ่นตรงลงไปเอาทางนู้นครับมันก็เลยดูสึกรู้สึกเหมือนจะช้าครับ คันแรกเสียเบนซ์ครับ เจ็ด อี ขึ้นเนิบเนิบครับ สบายสบายครับ โอ้ โอ้ ดะจะนับ หน้าเชิดเลยครับ หอนดีมากคันนี้ ฝั่งมังกรซับก็ รถเริ่มมาเยอะแล้วครับโอ้โหตะลุมเลยทางนู้น วันนี้มีสิบล้อนะครับร่วมแจมนะครับทางขึ้น ขุดคันเดียวครับ รถก็รอ <laughs> น่าจะเอาลงมาสักสองคันนะมาร์คทูจอดอยู่ข้างบน สงสัยไม่มีคนขับ มา มาดูสิบล้อขึ้นบ่อกัน ฟูโซ่ครับ ตัวนี้น่าจะสองร้อยหกสิบแรงม้าครับ ไฟเตอร์ ทีมงานบุญไทยสังขะ นี่ อันนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นโลหรือเปล่า เมื่อกี้มาไฮสับเป็นโล ย่อย่อ หอนไหม โอ้หอนนิดนึงครับ นี่ มา ขึ้นมาขึ้นมา ท่านเทวดาให้อภัยแล้วโอ้สายควันตัวนี้ โอ้ฝาท้ายเปิดอีก อ่าเช็คฝาท้ายด้วยเด้อ อ่าลงไปพี่หลง ทีมงานสิบล้อนี่เทใกล้ๆครับ อ้าวไปเอาฝั่งโน้นตัว เอฟ เอ็น สองห้าสองเจ็ด นี่ นี่ครับไปเอากับ Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ เฮ้ย Super X เดี๋ยวจะพาไปดูมังกรซับครับขึ้นแบบจ่อๆเลยครับ มา ลั่นลั่นเลยครับคันนี้ อู้ โอ้โหฝั่งมังกรซับนี่มันมากครับ มาแล้วครับเจ้าหัวปลาดุก สองสี่ศูนย์ครับ โอ้โหโอ้ โอ้ นี่สับโชว์เลยครับ โอ้ นี่ ขับโหดเหมือนกระเมียลูกพี่มา เสียใคร สองร้อยลูกแม่ เอาแกไม่อยู่ เฮ้ย โหดจริง อ่าลงไป จ้า ตามกันมาติดๆเลยครับ ไป อากาศร้อนครับฝุ่นก็ตลบอบอวนไปหมดเลย ไป ก็ได้ใส่ก็ได้ใส่ อาชีพพ่ออย่าล้อเล่น <laughs> มา โคไซลิส ถ้าไม่มีอาชีพนี้ก็ไม่มีน้ำใช้ใช่ไหม ใช่ไหม มันก็ต้องมีอาชีพนี้แหละนะครับ โคไซลิส ขึ้นแบบเนิบเนิบ โอ้ คันเหลืองดูสิคันเหลืองอ่ะ อู้ โอ้ ฝั่งเสียเกียรติก็ลั่นทุ่งครับ อะไรโค โอ้ยจัดเราเนี่ยจัดหนักจัดเต็มครับ ขึ้นจอจอตรงนั้นอ่ะโอ้โห ผมว่าต้องเสียดากแน่นอนครับ นั่นนะ เดี๋ยวพาไปชมครับคลิปหน้าครับ มาตะยอด มีเมียมาคุม เมียมาคุม เมียมาคุม <laughs> กลับบ้านทุกวันครับ คิดบัญชีไปจะเหลือไหมนี่ น้ำมันน่าจะหมดเยอะนะ เออ เปิดไฟเลี้ยวด้วย บ้านแกอยู่แถวแถวห้วยเสนงครับ อ้าว รถใครยกหัวแล้วนั่นนะ ดุกดิกหรือเปล่า พลังเงียบครับคันนี้ แต่แรงครับ โอ้ วันนี้งานออกดีมากครับ แมคโครตักไม่ได้หยุดไง วิ่งระยะประมาณ ขาละสามกิโลครับ รถประมาณแปดคัน สะเต่า ก็ประมาณสัก สี่ห้าคิวได้ครับ ใส่ประมาณนี้ มา คู่กันกับสองหกเลย สองสี่ อ๋อ ยังไม่ปล่อย ยังไม่ปล่อย เอ่อ ยิงโลครับ พ้นไหม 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 โอ้ พ้นอยู่ครับ ไว้ตะลุมเลย ไม่น่าจะไหวครับตอน เอื้อเอื้ออุ้ยเสียดากเสียดาก ตอนนี้ก็เกือบจะสี่โมงเย็นแล้วครับ อากาศยังร้อนอบอ้าวอยู่เลยครับ จัดเต็มกล่องมาให้ดูหน่อยสิ เออเออ โอ้รถใหม่รถใหม่ โอ้ ยะ นี่ครับรถใหม่เสียเต้ครับ ไปไหน
มารับไปโรงพยาบาลไปบ่
ไปเลยไปเลย
ไปแล้วก็มา
เออ
ไปรับโต๊ะ
ไปรับโต้งเหรอ อ๋อโอเคครับ เดี๋ยว ฮะ ไป <laughs> ป้ายแดงเลยครับ ไม่ธรรมดานะเสียเต้เนี่ย รู้สึกว่าช่วงนี้นี่ ออกรถเอาออกรถเอาเลย Fortuner ก็น่าจะอยู่ที่ ล้านแปดนะ ไม่ได้ซื้อสดหรอกก็ผ่อนนั่นแหละ น่าจะเดือนละสองหมื่นฟอร์ดผมจองไว้ก็ยังไม่ได้เลยครับ รอสีขาวอยู่ครับ ตอนแรกจองสีเหลือง แต่คิดไปคิดมาเอาสีขาวดีกว่า ก็เลยต้องรออีกจ้อยกระนุนโอ้เกือบลมทำไมไปฝั่งนี้ลูกแม่อ๋อทางโล่ง เดี๋ยว bye bye ครับรถสิเบนซ์ครับ สุดหล่อจัดจ้านย่านลำดวน ขับเนิบเนิบเติมน้ำมันหนึ่งแกลลอนยังยังไม่เติมอีกนะครับทำไมประหยัดแท้ฝาครอบก็หล่นหายครับ เสียดายเด้หมื่นหกเด้